เมกบอก
ทำไมไม่จัดเก้าอี้เลย
อ๋อทำหนัง
กินอะไรอ่ะ
กินข้าวกันยัง
นั่งเลยนั่งเลย
หิวข้าว
แต่นั่งนี่ก็ได้
กินอะไรกันยัง
กินข้าวหิวข้าวกินข้าวกัน
จะถามจะกินข้าวใช่ไหมสรุป
เสร็จไปกินข้าวกัน
ไม่เสร็จจะได้ไปกินข้าว
ประธานเลี้ยง
จะได้ไม่ถึง
ตามนั้นก็ใครเรียกประชุมก็
ถูกต้องเอามาเข้าเรื่องดีกว่า
โอเค
น่าจะมาแค่นี้หรอมั้ง เรื่องที่จะประชุมวันนี้ก็เหมือนที่โพสต์ไปในบนเฟซแหละ
เดี๋ยว ต้องจดปะ
จดดิจดเลยจดทันไหมเนี่ยเร็วๆก็คือเรื่องกิจกรรมวันเด็กเนาะที่ ตอนนี้ได้สถานที่เรียบร้อยแล้วก็คือที่บ้านแม่หน่อย
บ้านแม่น้อยที่ไปทำกิจกรรมทาสีคราวก่อนนะ
นั่นแหละ วันนี้น้องตู่นะครับนี่น้องตู่ก็จะมาฟังการประชุมของเราด้วยแล้วก็จะมาช่วยชมรมเราด้านการทำเอกสารเดี๋ยวตู่ฟังไปก่อนเนาะเรื่องเอกสารเดี๋ยวเราค่อยคุยกันตอนท้าย ว่าเราจะอยู่ฝ่ายไหนกิจกรรมวันเด็กแต่ว่าอาหารไม่ต้องแล้วพ่อเนมรับผิดชอบไปแล้ว แล้วก็ในเรื่องของอาหารนี้ก็จะของบจากสปอนเซอร์ด้วยเพื่อว่ามาช่วย เติม แล้วก็ถ้าสมมติมันเหลือเนี่ยก็จะได้เก็บไว้แล้วก็ make บิลส่งสโมไป
นี่เป็นยังไงวะ
ก็บิลที่ไม่ได้ลงวันที่ไงแล้วก็มาเขียนเองว่า งบที่สโมเขาให้มาไปใช้นู่นนี่ยังไงบ้างบางทีมันก็เหลือไงก็เลยต้องเมคให้มัน อยู่ในกรอบของงบอะ
อ๋อโหดว่ะ
ไม่โหดนะที่อื่นเขาก็ทำกันแบบนี้อ่ะไม่งั้นก็จัดไม่ได้
แล้วก็ จะได้เก็บเงินไว้ในส่วนกิจกรรมหน้าที่มันใช้เงินเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างกิจกรรมปลายปีอะไรเงี้ยทุกคนโอเคนะ โอเคตามนั้นนะครับ
อย่างนี้มันจะไม่เป็นการโกงเหรอครับ
คือจะว่าโกงมันก็โกงนะคือแต่ว่าถ้าสมมติเราไม่ทำแบบเนี้ย งบ เวลาเราทำกิจกรรมเนี่ยมันก็จะไม่พอ ซึ่งปกติมันก็ไม่พอนั่นแหละ
เราก็ของงบไปตามความจริงนั่นแหละครับคือ ไม่น่าจะขอมาตุนอะไรอย่างนี้เลย
ขอไปแล้วค่ะแต่ว่าโดนตัดออกมหาลัยอ่ะให้งบกลางมาที่สโมไงแล้วก็สโมก็แบ่งให้แต่ละชมรมใช่ไหมคะแต่ว่าแต่ละชมรมอ่ะมันก็ต้องใช้งบเยอะใช่ไหมคะแบ่งยังไงมันก็ไม่พอ
แต่เราก็ไม่น่าจะเมคบินนะครับ
คือ พี่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเมคบินอ่ะเราแค่ทำงบรายจ่ายของกิจกรรมเนี่ยให้เท่ากับหนังสือที่ขอไป
คือถ้าเราขอเงินนอกมาเนี่ยเราก็น่าจะบอกในหนังสือนะครับว่าเราขอมา
พี่ว่าแบบนั้นมันจะมีปัญหาสิเพราะว่า คือเหมือนกับว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันจะใช้เงินต่างกันใช่ไหม บางกิจกรรมใช้เยอะบางกิจกรรมใช้น้อยทีเนี้ยไอกิจกรรมไหนที่ใช้น้อยๆเนี่ยเราก็เก็บเงินส่วนที่เหลือไปใช้ในกิจกรรมที่ใช้เยอะกว่าอย่างเงี้ย เพราะบางครั้งถ้าสมมติว่างบมันไม่พอจริงๆเนี่ย ค่ายกิจกรรมและค่ายต่างๆเนี่ยมันก็จะแบบ ติดขัดมากบางครั้งเราต้องเก็บเงินทั้งสตาฟด้วยกันเองหรือบางครั้งก็เก็บเงินลูกค่ายอย่างเงี้ยก็ทำให้ลูกค่ายไม่ค่อยขึ้นมาพี่ว่าเมคบินก็ดูเป็นวิธีที่โอเคกว่านะ
คือน้องมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าอะคะ ไอที่เมคบินไปเนี่ยเอาจริงๆสโมก็รู้นะเพราะเราก็เป็นนักศึกษาด้วยกันทำกิจกรรมอะมันก็ต้องมีบ้างเรื่องเงินอะถ้าไม่มีเงินเราก็ทำต่อไม่ได้ หรือน้องมีปัญญาหางบมาทำค่ายเองอะค่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิ น้องแค่ยังไม่เข้าใจกระบวนการเฉยๆเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวใจเย็นก็ได้ค่อยๆค่อยๆทำไปเดี๋ยวสักค่ายสองค่ายเดี๋ยวก็เริ่มชินเองกับกระบวนการระบบ ครับ
ให้ผมโกงจนชินผมไม่เอาด้วยนะครับชมรมของเราเป็นชมรมทำเพื่อสังคมไม่ใช่เหรอครับแล้วทำไมคนที่ทำเพื่อสังคมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยครับ
เราไม่ได้เอามาใช้กันเองนะ เราก็เก็บไว้ทำกิจกรรมอื่นแหละกิจกรรมในของชมรมเราเนี่ยต่อไปข้างหน้าใน ค่ายที่แบบมันใช้เงินเยอะกว่าอย่างที่บอกอ่ะเออฉะนั้น ถ้าสมมติว่าตู่ไม่โอเคกับ การทำเอกสารเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้คนอื่นทำเองก็ได้นะ พี่ทำเองก็ได้ให้คนอื่นทำแทนก็ได้
งั้นผมขอตัวแป๊บนึงนะครับ
อืม ลาออกเลยวะ
อะไรวะโลกสวยเกินไปปะ
จริงๆน้องมันก็พูดถูกนะ การที่เราทำอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ต่างจากการโกงเลย
ทำไงอะก็แบบ ดูตอนไปสั่นงบดิแทบจะฆ่ากันเลยนะ
ประชุมกันต่อดีกว่า โอเคแล้วก็